super poll นะครับก็เผยนะครับว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เชื่อว่าโครงการ Digital Wallet นั้นจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับสำนักวิจัย super poll ครับเขาไปสำรวจความคิดเห็นประชาชน 1,120 คนครับระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับกับคำถามที่ว่าเชื่อมั่นหรือไม่ว่าโครงการ Digital Wallet จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ผลปรากฏนะครับว่ากลุ่มคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนเนี่ยเชื่อมั่น 71.3% ส่วนกลุ่มคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 ถึง 35,000 บาทต่อเดือนก็เชื่อมั่น 71.6% ส่วนกลุ่มคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 35,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับก็เชื่อมั่น 57.5% ครับและถ้าแบ่งตามภูมิภาคนะครับก็พบว่าภาคเหนือมีความเชื่อมั่นมากที่สุดนะครับ 75.4% รองลงมาคือภาคกลางครับเชื่อมั่น 74.2% ภาคอีสานครับเชื่อมั่น 73.6% กลุ่มคนในพื้นที่กรุงเทพเมืองหลวงเนี่ยนะครับก็เชื่อมั่น 68.7% และสุดท้ายคือกลุ่มคนในพื้นที่ภาคใต้ครับเชื่อมั่น 65.8% ว่าโครงการ Digital Wallet จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้และกับคำถามครับว่าควรเดินหน้าโครงการ Digital Wallet ต่อหรือไม่ผลปรากฏว่ากลุ่มอายุที่เห็นควรเดินหน้าต่อมากที่สุดก็คือคนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีครับ 54.1% รองลงมาคือกลุ่มคนอายุระหว่าง 20 ถึง 29 ปีนะครับ 47.2% และก็กลุ่มคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเลยครับ 42.5% กลุ่มคนที่อายุ 40 ถึง 49 ปีก็ 31.7% และสุดท้ายคือกลุ่มอายุ 50 ถึง 59 ปี 26.7% ครับและนี่แหละครับเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นเชื่อมั่นว่าโครงการ Digital Wallet นั้นจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้และกำลังรอคอยเงินจำนวนนี้อยู่ซึ่งภาครัฐก็ย้ำนะครับว่าจะเดินหน้าโครงการที่เป็นประโยชน์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประชาชนคนไทยครับ